ไปลุยกันเลยค่ะ หลังจากห่างหายมานานมาก
แม่หนูส่งผีให้
หลังจาก The Texas Chainsaw อัปเดตมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะ
ใช้วิธีพิเศษค่ะ
มาดูว่าห่างหายไปนานแล้วเราจะรอดหรือเปล่า
Is going on?
ฉันเล่นเป็น Connie นะ ฉันอ่อนแอ
What do I do with this? Julie, please, let's stick together.
อิ Julie มือหนักมาก
อันนี้โหมดปกติใช่ไหม
It might fit in the door.
ใช่ค่ะ มาดูตัวแม่เขาเล่นกัน เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูว่าเล่นยังไง
This is human, isn't it? Oh. Uh, that was loud.
เอาไงต่อดี เราขึ้นข้างบนกัน skill ติดตัวยังไม่มาเนาะ
เล่นด้วยได้ไหมคะ ตัวแม่ห้ามตายนะพี่ ไม่เคยเห็นใครเล่นเก่งเท่าแม่เลยค่ะ
Just think. Just think. There's got to be a way out.
พวกหล่อนอย่าเสียงดัง ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่
ซื้อเกมนี้เพราะแม่เลย
Stay focused.
อุ๊ย เธอตื่นเต้น
Got it. I don't know what this is. It might work on those doors.
ปึ๊บ ค่อยๆไปค่ะ
Julie จูดาร์ก
ดูแสงแดดสิ แสงแดดก็ยังส่องมาที่ฉันเหมือนเดิม ฉันก็ยังสวยเหมือนเดิม
เหมาะสำหรับการตากผ้า จริงครับ
Okay. Now, stay quiet.
สวยไปหมดครับ
อืม
เตะทำไมคะ
Now,
เลิศ ค่ะ
I have to go and find help.
อ้าว ไม่อยู่แล้วค่ะ คุกขา
God, please, help us!
ตัวแม่ก็ยังเป็นตัวแม่อยู่ ไปลุยกันต่อค่ะทุกคน ตาที่แล้วแบบง่ายมาก เดี๋ยวมาดูตานี้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ รอบนี้ออกเป็นบ้าน Nancy นะคะ ส่วนตาที่แล้วเป็นสลักเกอร์เฮาส์
Where am I?
ฉันยังไม่ดูเลยว่าฆาตกรมีตัวอะไรบ้าง แต่ไม่เป็นไรค่ะ
Oh my God.
อุ้ยใครทำเสียงดัง
What are they doing to me? This might fit in the door. Got it. What's that?
ค่อยๆไปทุกคน ฉันขอใช้สมาธินิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ
พี่นิกกี้จะเดินทางไปดาวอังคารวันไหนครับ
Okay, let's see where this goes.
ค่อยๆไปค่ะว้ายเมื่อกี้เกือบตายแล้ว พี่นิกกี้อัพแถบไหนบ้างครับ stealth ค่ะ stealth แล้วก็ความชำนาญเลย มีน้องนะคะในไลฟ์สดเขาถามมา
Oh, it's open.
ว้าย
You seem alive. Something I can trust in.
มันเอาปิงตี
Oh, shit, shit, shit.
ว้ายอี
I can't.
อืม
Bad. Oh, no, they're back. Stay quiet. What is that thing?
อ๋อเกือบเหลือแต่ ชื่อ
Was that a person?
รอดได้ไง
Yes, this will help.
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆ ไม่รู้ว่าพี่จะรอดออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่า
I know what this is. It might work on those doors.
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
I need to be careful. They might still be near.
เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ๊ย ใครมันเอากับดักมาไว้ตรงนี้อ่ะ ทิมมี่
แล YouTube ไหมแม่
ไม่ค่ะ น้องเฟิร์ส อี Cook มันออกเหรอ ได้โหเสียงประตูดังมาก ดังมาถึงตรงนี้เลย Ana ทำไมหล่อนไม่มุดซอกอ่ะ ทำไมหล่อน
I can't get away. Think,
ดังจริงครับ
think. I know they're still around here somewhere. Come on, come on. I gotta find something I can use. Okay. Think, think.
มีคนเล่นเป็นฆาตกะหรอคะ
Just look around, Connie.
เอาผีออกอีกแล้ว ตายแล้วเกือบไม่เมื่อกี้เกือบฉันไม่รอด ดีนะฉันไม่ตายก่อน
No way I can open those doors. I gotta find a way out here. They'll be back.
สวัสดี ค่ะ
I'm sure of it.
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ยานัทโดเนทสิบบาท ชอบดูมากๆค่ะดูเพลิน
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ น้องยานัท ไปอะฉันไม่เคยเจอคนชื่อแบบนี้ ยานัทที่เอาไว้แบบซีดใส่จมูกใช่ไหมเธอเลิศมาก
Locked.
ชื่อน่ารักมากๆเลยชื่อเก๋มาก ไม่เคยมีคนชื่ออย่างแบบนี้เลย ยานัทวะสั้น ขอบคุณค่ะ
This might fit in the door.
มันล็อกสองชั้น
แม่เล่นเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภาพสวยขึ้นนะคะ ชื่อน่ากินนะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Connie จะปิดแบตเตอรี่อ่ะไว เพราะว่าความชำนาญมันสูง แต่ว่ามันจะเตะ generator ช้า เพราะว่านางนางพลังกายนางน้อย น้องๆถามว่าถ้าอยากได้ ถ้าอยากไขไวๆแบบพี่ไขเบาๆเงี้ยต้อง up stealth กับความชำนาญเท่านั้น บางคนชอบมาวิ่งอ่ะ เกมนี้มันต้องค่อยๆแอบ มันต้องค่อยๆเล่น เราจะไปใจร้อนไม่ได้
Please don't hear me.
สวัสดีครับ
Please.
พี่กี้
ระวังแพ้มาโคนะจะบอกให้ ส วัสดีค่ะ
This should help stop the bleeding. I think.
ออกเลย
สเตลเกี่ยวกับความชำนาญไหมคะ
เลิศ
Please! Someone has to help us!
ไม่ใช่ค่ะ ไปค่ะพวกเรา น้องไอซ์ค่ะ วันนี้เรามากับน้องไอซ์นะคะทุกคน ตื่นเต้นไหมคะ
Gas station
มี Leatherface ด้วย
มี Leatherface นะ ใช่ Leatherface มี Sissy แล้วก็มี Nancy
ได้ครับครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
What is going on?
แม่จ๋าหนูคันหมีจังเลยค่ะ
อยากมีกับดักจัง
ไป ข้ามไป
Connie.
ระวังตัวด้วยนะคะ ฉันกลัวฉันตายก่อนเพื่อนมากเลยเกมเนี้ย
This might fit in the door. I can use that.
คันหรี
อุ้ยอีบ้า
This is.
ทำไมเจออ่ะ
Those doors.
หาหาที่จุก
อุ้ยเป็นลม
ฮะเธอโดนสับแล้วเหรอ
เป็นลม
เป็นลมเท่ากับไม่ไม่รอดแล้วล่ะ
ตาย เฮ้ยหนูไม่ได้ทำเสียงดังอะไรเลยนะ
เขาเห็นไง
Got it.
ถ้าไม่มั่นใจอ่ะแอบก่อนอย่าเพิ่ง หาที่แอบก่อน
ใช่ใช่หนูแอบอยู่แต่เขาเห็นน่ะ
อยากเล่นด้วยจังครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ทำไมผีรู้ดีจังวะตายไวไวโอ้ย เดี๋ยวดูเพื่อนให้
พี่ทีมสุดหล่อรูปดีมากเลยนะแม่
เออ Leland Leland ก็โดนไล่อยู่เหมือนกัน
Leatherface รู้แล้วว่ามีคนขึ้นข้างบนเดี๋ยวมันก็บอกเพื่อน
ใช่ใช่ไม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 ่เออมันเออมันไล่เออมันไล่ Leland อยู่
ตัวอะไร
นี่แน่อุ้ย Sissy ก็อยู่ข้างล่าง Sissy อยู่ข้างล่าง
จริงเหรอ
ใช่ใช่อยู่กับ
Just think.
Leatherface เลย ไล่ Leland มันจะมันจะลุม
Just think. There's got to be a way out.
กินงู Leland สองคน Leland ขึ้นไปทางเดียวกับเติ้ลแล้ว
Stay focused.
ทางกลางบ้านอ่ะ Leland หลุดแล้วนะเติ้ลกำลังเปิดฟิลอยู่แม่
จริงเหรออีเติ้ล
แต่เอาแต่ไม่มีฟิลใช่แต่เติ้ลไม่มีฟิลเอ้านึกว่ามีนึกว่าเอาฟิลมาด้วยเอ้านี่ประโยชน์ของ
What's that?
Sonny ค่ะอุ้ยอุ้ยมีคนขึ้นมาอุ้ยเติ้ลโดน stun เติ้ลไม่เอือ
These others round here ain't so understanding.
เอือ
Let's see what this...
Leatherface อยู่ข้างบนนะ
I can help you.
Sissy ตีไกลไกล
อุ้ยเจอเติ้ลนั่นเติ้ลตายแล้ว
Perfect.
Sissy อยู่ข้างบนกลางบ้านไล่แม่อยู่แหลกอะ <laughs> แหลกอะว่า ซ่าน
It won't be long now, sunshine.
โอ๊
Don't
ย Sissy
come over here.
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเมาโอ้ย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 ทำไมเมานานแท้
Bad. You'll see the point soon enough.
โอ้ยเมาอี กรอบ
Uh,
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
I gotta find something for the pain.
วันนี้สอแจ้งไหมแม่
Uh, huh?
เอือ
ฉันตายแน่ล่วงไปเจอ Leatherface อุ้ยฉันหลังหักอ่ะ
Nancy ส่อง Leland อยู่
สองสองดีแลนหรือสองชั้น
ส่อง Leland ไม่ใช่เหรอ
ไหนเปิดฟิลสิเปิดฟิล
เอาส่องแม่เหรอ ไม่ได้อี Leland แอบอยู่ฟิวอยู่ในบ้านกล่องฟิวเปิดแล้วฟิวอยู่ในบ้านกล่องฟิวก็อยู่ในบ้านเหมือนกัน
I think I lost him. Come on. Come on. I gotta find something I can use.
เจ็บ
เจ็บจริงโอ้โหดูรอยแผลดิ <laughs> มีรอยมีรอยตรงก้นด้วยอ่ะ
รอยมีดโกนอ่ะเธอคิดดู
แม่เล่นตัวไรคะหนูจำไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ทำไมมันมีรอยตรงก้นด้วยอ่ะปกติมีแต่ตรงหลังไม่ใช่เหรอ
Connie ค่ะตัวละครชื่อ Connie ค่ะ
No, they're back.
ได้ไหม Leland ได้ไหม
Stay quiet.
เหลือแค่ปิดแบตอย่างเดียวอ่ะ
Leland Leland มันยังแอบอยู่เลย อุ๊ยอันนี้มันส่องใคร
สองชั้น
อ๋อแล้วอ๋อ
ขย่มใส่มันก่อน
อี Leland มึงวิ่งเถอะมึงจะแอบทำไม Leland แอบอยู่ตรงประตูแบต
Oh, it's open.
เหลือแค่ปิดแบตน่ะ
เออ Sissy กับ Nancy อยู่ ตรง
I think they left.
ประตูแบต
อยากให้แม่เล่นดาวิกา
มันมาวนเวียนกันอยู่แถวนี้
อุ้ยเปลี่ยนยาก่อนอันนี้ขวดเล็กมันยังใช้ได้ไง
อ๋อเออ
Might fit in the door.
Leland อยู่ประตูแบตอยู่
leatherface อยู่ไหนอะ
leatherface ไม่รู้แต่ Sissy อยู่ตรงประตูแบตเหมือนกันมันจะมันจะวิ่งวนกันเอ้ย Sissy ยังเฝ้าแบตอยู่มันมาแล้วน่ะ
อ้าว
ว้ายว้ายโอ้ยสองลูกโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยช่วยยังไงวะมันอยากให้สามคนเนี้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้ย อุ้ยอู้อ้าฮีอู้อู้
แรงอ่ะ
อืม
มันสามคนเลยเหรอแค่คนเดียวก็จะตายอยู่แล้ว
อืม อู้อ้าอีกูตาย กูตายกูตายแน่
ย่านย่านย่าน
ประตูแบตประตูแบต
กูตายแน่
Leland กำลังปิดแบต
โอ้ยอู้อู้
โอ้ยโอ้ย
ตายตายกู
โดนไล่ตี
เป็นลม
ตาย
ยู
เอือแหก
อืม
โอ้ยโถทัง
เออ
โหเสร็จแล้วมั้ง ร้องตามแม่เลย
ตายหน้าสวยมากตายหน้าแข็งมากเลยอ่ะก็เอาย่อแล้วย่อแล้วอุ้ยเนี่ยข้อดีของการใช้จอรู้ปะ
อืม มันรอดเพราะฉันนะอี Leland นะมันเหลือแค่ปิดแบต
เออ
จบ
น่ะ
เออ
จะเซจาเซเร
อืม
คือขำมากเลยช็อตอย่างเงี้ยคือมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
อืม <laughs> คือกูวิ่งไปเจอตัวนี้ตัวนั้นมึงทำไมมันไม่ปิดแบตสักทีอ่ะ
คือแบบ เออ คือแบบ
ร้องตามเลย
เออเดี๋ยว
ปิดแล้ว
อืม
Connie ตุยแบบตาไม่หลับ
เหรอ
เราเอาวันได้ดีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
มันออกได้แล้วเนี่ยอี
อืม
Leland อ่ะ
ยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่มันไม่ออกมันเม็ด
สามดอกห้าร้อยห้าสิบห้า
เห็นไหม
รอดเพราะฉันบอกเลยไปค่ะพวกเรา
อยากลองมาซื้อมาเล่นดูอะแต่กลัวเล่นแล้วแบบมันไม่เข้ามือรอมันลดแล้วกัน
หนึ่งว่าลงแล้ว
อุ้ยเสื้อสีแดงสวยมาก
Going on?
ชอบสีแดง
ไม่มี Leatherface เนาะ
Back to the others.
ร้านแก๊ส
อุ้ยรอบนี้ตายแน่ทุกคนอย่าทำเสียงดังนะ
เกือบแล้ว <laughs> กำลังจะทำเสียงดังเลย
เกมสนี้เล่นยากไหมคะ
ยากค่ะ อุ้ย Sonny ให้
Sonny, you're here.
ชอบสีเหลืองครับ
Sonny
ไหนบอกง่าย
What's that?
Sonny ก็คือผู้เล่นจากทางบ้าน
Got it. Might fit in the door.
What do I do with this?
เฮ้ยตรงนี้มีคนเปิดแล้ว
อยู่ห้องแดง Sonny กำลังไขประตูห้องแดงข้างๆห้องแดงอยู่
Okay. Now, stay quiet.
ขึ้นเลยไหมวะ แอบก่อนทุกคน ดูสิ ดูทุกคนดูกล่องดูลัง ดูไม้สิ ดูไม้หักเขายังทำเหมือนน่ะ
จริงค่ะขนาดขนาดซากแม่ที่นอนอยู่บนขื่อยังเหมือนเลย
I don't know what this is. It might work on those doors.
แรงมากนางไอ
ป๊าป๊าตื่นแล้ว
ดอกทอง
อุ้ยแต่ว่าหนูประตูปีนเปิดแล้วนะ
<laughs>
เออร์ห้าสิบห้า ภาพชัดและสวยสมจริงมาก
ก็มันเหมือนจริงอ่ะเอาไม่ใช่แม่เหรอ
เหมือนซากน้องไอมากครับ
อี Hitchhiker หวานนะ มันอยู่บันไดปีนนะ
เอาจริงเหรอ
เออ อย่าขึ้นมานะ
เออมาจริงด้วยมันย่อ
มันย่ออยู่
ย่อ
มันย่ออยู่
เหมือน
มันตีหนู
มัน
มากค่ะ
มันตีหนู
มันไล่เธอยัง
เหมือนแม้กระทั่งเสียงตอนตุย
ยังยังมันมันตีไล่ลงมา
ภาพสวยมาก
มันมันตามลงไหม
ไม่ตามไม่ตาม
ดอกอะไรนะครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ตามไม่ตาม
เหมือนแม่จริงๆ
อุ้ยว้ายอี Nancy อยู่แนนซี่อยู่บนบันไดตีนข้างล่างไล่หนูไล่หนู
เนส Johnny ล่ะ แล้วอี Hitchhiker ตามลงไปไหม
อีไทเกอร์ไม่ตามไม่ตามอุ้ยตีโดนอีกตีโกง
Hitchhiker มันหวานน่ะ
อุ้ยตีติดพิษอ่ะ
หนูไปดูย้อนหลังในบ้านแดงต้องนาน ห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไหนได้แม่อยู่ในตอตอ
ดีนะเอายามาด้วย
Okay.
Nancy ลงมาข้างล่างนะตอนนี้หลุดแล้วไม่รู้ไปไหนมันไม่ไล่ต่อแล้ว
Use that.
แม่อยู่ไหนอ่ะ
หวัดดีครับพี่กี้
อ๋ออยู่ข้างบนประตูแบตเหรอ
Nancy อยู่ข้างล่างปะ
ไม่รู้ไม่เจอแล้ว
อุ๊ยอีดอกกูโดนลำแล้วมึงเอ้ย
เกมอะไรคะ ไปปั่นไฟคะ
เธอฉันหลังหักว่ะ
คิดถึงเท็กซัส
อุ้ยมาช่วยหน่อยสิ
ดอกอะไรดึกแล้วยังไม่นอน โมนาขยี้แจก
อยู่กันกี่คนข้างล่าง
ตาย
อ้าว
ฟิวเปิดแล้วไปฟิว
แม่ มาไวจัง ง่ายมาก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไหนบอกง่าย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสียง แม่ โจบ แอดโบทดอทบาร์ดกอีกแน่นอนค่ะ
เออเลิศ ไปสิไปสิ
สวัสดีค่ะ
เอาไอซ์อยู่ไหนอ่ะ
จบ
ว้าย
ลำโพงแตก
โดนดักโดนเออ
ตัวพับแบบยิมนาสติก
ไอไอไม่ต้องออกไปทางนั้นไอ
เสียงเกมสมจริงมากครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปไปไปประตูไอ้นี่
ดีจ้า นอนยัง
มันเข้าฝันเธอนะระวังนะเธอไปไปโยกฟิลอีกรอบหนึ่งสิไอ เธอเห็นตรงที่ Nancy มันโยกเมื่อกี้ไหม
พี่จะนอนยัง
เห็นเห็นเห็น
ไปไปค่อยๆไปค่อยๆไปก่อนที่มันจะเข้าฝันเธอ เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องย่านเธอไม่ต้องย่าน
โยกี
ไม่ได้ย่าน
นั่นแหละห้องนั่นแหละขวามือ
เนียนมาก ห้าร้อยห้าสิบห้า
นั่นแหละนั่นแหละห้องนั่นแหละเข้าไปเธอล็อกประตูเธอเข้าไปแล้วแล้วก็ล็อกประตูได้
ไหนบอกใช้ทักษะไงไอ้ห้าร้อยห้าสิบห้า
นั่นน่ะมุดมุดเข้าไปแล้วก็ล็อกประตู มุดเข้าไป
พี่ตลกหรอครับ
เออมุด
ทันไหมเนี่ย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่ย่านเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เธอไปล็อกประตูนี้เธอไปล็อกประตูนี้เร็วๆไอ้เร็วๆปู่หยุดร้องแล้วปิด ล็อก
เรามาโอ๊ย
ตายซะช้าเกินไปทำอะไรก็ช้าไปหมด
ผมถามว่าพี่ตลกหรอครับ
ไม่รอดละ เออโดนดุมกินงูแล้วกูว่าแล้วกินงูมาเลยพวกมึง ลงไปลงรูไปใหม่
อย่าค่ะ อย่ากินงูไม่ให้กินค่ะ ไม่หล่อนะคะ
ไม่ย่าน
อืม
ห้ามกินค่ะ
แต่สล็อตมาก
ท่ออยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ไม่กลัวค่ะ
ไม่ตลกค่ะ
ตรงไปตรงไปข้างหน้ามีท่อ
กินงูฉ่ำฉ่ำ
ข้างหน้ามีท่อนั่นน่ะนั่นน่ะเออ
กลัวค่ะไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว มาสิอุ้ยมาสองคนเลย
มา <laughs> Johnny อยู่ข้าง
อีบ้า
พี่ตลกหรอครับ
ล่าง อึ๊บ Johnny อยู่ข้างล่าง
จริงเหรอ
ไม่ต้องย่านโดนโต๊ะ
อีทำไมบ่น
อืม
จีน
เจ็บจัง
จอห์นนี่มาแล้วค่ะ
แน่นอน
มาค่ะ
อือว่าแล้ว
ทำไม Johnny กินงูค่ะเอือ
ว่าแล้ว อืม
ฉ่ำ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ย่าน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ได้ย่านแค่ไม่อยากเสียงดังเฉย
ผมถามว่าพี่ตลกหรอครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ
กินงูจอนนี่แซบลืม ไม่ย่านเลย ห้าสิบห้า
อืม
มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อืม
ทักษะคือไม่ย่าน แม่ปลอกมะพร้าวไม่เป็นเลยเอา
อุ้ยแต่ก็ได้แต้มพันหนึ่งอยู่นะ
อืม
ขนาดไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
ทุบกับเสาปูนบ้าน